ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> รดน้ำนะครับ หญ้านะครับ ที่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีสีสันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เมื่อก่อนเหี่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้สปริงเกอร์นะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือพลายทองเงินนะครับ ครับ นี่คือหญ้าของเรานะครับ สวนเรากับหนุ่มสุรินทร์อยู่ติดกันเลยนะครับ เนี่ยครับ หนุ่มสุรินทร์นะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ <coughs> นี่เป็นบ้านของหนุ่มสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ช่างยังติดงานที่อื่นอยู่นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็คงจะมาสร้างต่อนะครับ วันนั้นก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ มายกเสาเอาไว้ก่อนนะครับ อยู่นู่นนะครับ ที่เห็นนู่น สีดอท่าตูมนะครับ ที่ FC เห็นนะครับ สีดอท่าตูม ตอนนี้ควาญกำลังให้อาหารนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือหนุ่มสุรินทร์นะครับ หันหลังให้นะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ แดดกำลัง แดดร่มลมตกนะครับ <coughs> สีดอท่าตูม หนุ่มสุรินทร์นะครับ อยู่นู่นนะครับ ก็มีอีกเชือกหนึ่งนะครับ นู่น อยู่นู่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ภารกิจนะครับ เพราะว่าหญ้าของเรานะครับ ปีนี้นะครับ ก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับ ค่าน้ำแต่ละเดือนก็พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังดีที่ยังมีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ ก็คงแย่กว่านี้อีกนะครับ คราวก่อนที่ FC เห็นนะครับ ก็จะเหี่ยวๆ นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ น้ำก็จะ หญ้าก็จะเขียวนะครับ พอประมาณนะครับ แต่ด้านนี้โอเคมากครับ ดูครับ โอ้ สวยมากครับ นี่ครับ หญ้านะครับ ของหนุ่มเสกนะครับ หญ้าของหนุ่มเสกนะครับ ดูเอาครับ เมื่อก่อนที่ FC เห็นนะครับ ก็จะเหี่ยวๆ นะครับ ตอนนี้ดูนะครับ ในพื้นนะครับ ผมจะเอาฟางนะครับ ปิดไว้หมดเลยนะครับ ปิดไว้หมดเลยเพื่อให้ดินชุ่มนะครับ แล้วก็หญ้าก็จะไม่แห้งนะครับ ดูเอาครับ นี่ของเจ้าอื่นนะครับ ที่ของพลายทองเงินนะครับ เขาไม่มีน้ำรดนะครับ ดูมันจะมีความแตกต่างกันมาก อันนี้ของผมนะครับ ของหนุ่มเสกนะครับ ดูครับ เราใช้ฟางนะครับ ปิดนะครับ ก็หมด ฟางเนี่ยเขาขาย 4 มัด 100 นะครับ ก็หมดอยู่ประมาณ 100 กว่ามัดนะครับ ที่ผมนำมาปูนะครับ ตอนนี้ก็ปูยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ที่เรายังตัดไม่หมดก็ยังเหลือเล็กน้อยนะครับ <coughs> อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ บริเวณสถานที่ที่เราอยู่นะครับ มาดูเอานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเขียวขึ้นเรื่อยๆ นะครับ <coughs> อันนั้นหนุ่มสุรินทร์นะครับ เวลาควาญเขาให้น้ำให้อาหารเขาก็จะให้นอนลงนะครับ นี่ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของควาญนะครับ เขาก็จะนอนให้ควาญอาบน้ำให้นะครับ ดูแล้วน่ารักมากนะครับ ถ้าเขาไม่ตกมันนะครับ ช้าง โดยเฉพาะช้างพลายนะครับ ถ้าเขาไม่ตกมันเขาก็นิสัยนะครับ ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าตกมันก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทุกคนนะครับนะ พอเขาอาบเสร็จเขาก็จะลุกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ พอเจ้าของเขาควาญเขาเดินออกเขาก็จะลุกขึ้นนะครับ <coughs> สวยครับ หญ้าตอนนี้ครับ มาดูครับ ใบใหญ่มาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ <coughs> นี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่เมื่อก่อนที่ <coughs> เราจะยกล่องนะครับ เราก็เอามูลช้างนะครับ มาดูครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าฝนฟ้าลงมาช่วยหน่อยก็คิดว่าไม่ต้องลงทุนใหม่นะครับ ไม่ต้องลงทุนใหม่ ถ้าหากว่าฝนฟ้าช่วยนะครับ ฝนฟ้าอำนวยให้สักหน่อยนะครับ ก็ไม่ต้องปลูกใหม่ครับ ดูครับ สวยมากครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้แดดร่มลมตกนะครับ อากาศดี กลางวันร้อนมากนะครับ กลางวันร้อนมาก ผมก็จะลดนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณพันหน่อยๆครับ ค่าน้ำ แต่ก็ยังดีนะครับ ที่ยังมีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำลงทุนใหม่หมด ก็หลายตังค์นะครับ ไหนจะพันหญ้า ไหนจะไถยกล่องนะครับ ก็หลายตังค์พอสมควร แต่นี้ <coughs> นะครับ ดูเอานะครับ เมื่อไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายคลิปลงคลิปให้ดูนะครับ อีกประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ แล้วผมจะถ่ายใหม่นะครับว่าความคืบหน้านะครับ จะไวขนาดไหนนะครับ ก็คราวก่อนที่ FC เห็นนะครับ ก็ยังเตี้ยๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็เหี่ยวมากนะครับ แต่ตอนนี้ดูเอาครับ ตอนนี้ดูนะครับว่าก็โตไวพอสมควรนะครับ เนี่ย ตรงที่น้ำไม่ค่อยถึงนะครับ ก็จะเหี่ยวๆประมาณนี้นะครับ ก็คงจะเป็นวันต่อไปนะครับ เราก็จะนำมานะครับ ดูครับ เห็นไหม เริ่มแล้วครับ เริ่มจะโอเคแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าฝนแรงหน่อยนะก็ แต่ฝนไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้พลายทองเงินนะครับ โอ้ อันนี้เขาให้อาหารแล้วก็ฝึกหัดไปด้วยนะครับ
นั่งงาครับ
หัดนั่งงานะครับ เพื่อจะให้ FC ที่มาเยี่ยมได้นั่งงา พ่อใหญ่ทองเงินเสริมบารมีนะครับ
ก้มโลครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมนั่นน่ะ เพราะว่าเขาก็เวลาเขาหัดเขาก็จะมีนะครับ มีรางวัลให้ เห็นไหมครับนะ ต่อไป FC ของพ่อพลายทองเงินนะครับ ถ้ามาก็จะได้นั่งงาเสริมบารมีนะครับ ต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ควาญเขาก็กำลังหัดนะครับ ก็ธรรมดาครับ หัดคนเฒ่าคนแก่ก็จะหัดยากหน่อยๆนะครับ ไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับนะ เวลาเขาขึ้นแล้วเขาก็จะมีรางวัลให้นะครับ มีรางวัลให้
ทำไง
เห็นไหมครับ เห็นไหม เขาก็ถามว่าทำยังไงถึงจะได้กินอีก
ก้มหัวลงหน่อย ต่ำลง
เห็นไหมครับนะ เขาก็รอแล้วครับ เห็นไหมครับ นั่น เขารีบยกมาก เพราะว่าเขาจะรีบจะได้กินนะครับ ก็เลยรีบยกนะครับ
สูงไหม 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 สูง สูง โอ้ หายเมื่อยครับ
ครับ เพราะว่าตามธรรมดาหัดใหม่ๆ ต้องใช้ควาญที่น้ำหนักน้อยๆ หน่อย แต่นี่น้ำหนักเยอะครับ ก็คงจะเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ กับช้างหลายๆ เชือกนะครับ อันนี้เป็นซุ้มของพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ พ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ อันนี้ก็พังต้นอ้อนะครับ เป็นลูกของพ่อศรีทับไทยนะครับ เนี่ย 9 ขวบ 10 ขวบได้อะครับ อันนี้เจ้ายักษ์น้อย ยักษ์น้อย หวัดดีครับยัง บารมี หวัดดีครับก่อน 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 หวัดดีครับก่อนเร็ว ครับก่อน บารมี บารมีเอ้ย ครับยัง ครับยัง เฉยเลย เฉยเลย ครับ เจ้าบารมีนะครับ ลูกของแม่รัศมีนะครับ <laughs> จุ๊บหน่อย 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 จุ๊บจุ๊บ <laughs> ครับ นี่พ่อบารมีนะครับ บารมีน้อยนะครับ แม่วันจันทร์นะครับ อ๋อ เอามาให้หน่อยเร็ว เอาให้หน่อย ไอ้นางเอาให้เลย อันนี้หลานสาวคนขี้เหร่ <laughs> ครับก่อน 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 อู้ อู้ พอเห็นของกินแล้วมันคนละเรื่องเลย เมื่อกี้นี่เฉยนะครับ พอเห็นของโปรด ครับก่อน โอ้ เสียงอย่างดังเลย จุ๊บจุ๊บก่อน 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 ฮือ ครับ เนี่ย พอเห็นรางวัลแล้วมันแตกต่างนะครับ แตกต่างเลย กับที่ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็แม่วันจันทร์นะครับ อยู่ฝั่งโน้นก็แม่รัศมีนะครับ ตอนนี้นะครับที่ FC นะครับ ลงทุนให้นะครับ ซื้อสายพานนะครับ เพื่อที่จะมาทำเปลนะครับ แล้วก็มีเบาะรองด้วยนะครับ เนี่ยดูครับ ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ ที่ใจบุญนะครับ แล้วก็ซื้อของมานะครับ แล้วก็เอาเบาะนะครับ มารองข้างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เจ็บนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ช้างนะครับ ก็ดึงออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่มีจิตเมตตานะครับ ในการซื้อของนะครับ จะเป็นสายพาน จะเป็นเบาะรองข้างนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ส่วนอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ที่มองเห็นนู่นอยู่ไกลๆ นู่นนะครับ นั่นพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ พลายหนุ่มเสกนะครับ อยู่ทางโน้นนะครับ ก็มีนะครับ โอ้ พลายแก้วนะครับ อยู่ไกลๆ นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ที่ถ่ายคลิปให้กับ FC นะครับ อันนี้ก็จุดไฟไล่แมงนะครับ ก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเราด้วยนะครับ ขอให้ FC นะครับ ที่ติดตามเรานะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกทุกประการด้วยเถิด สาธุ เสกเอ้ย หวัดดีครับ ทักทายก่อนแล้วลูก หวัดดีครับ หวัดดีครับก่อนเร็ว ครับก่อน ขอเสียงด้วย ขอเสียงด้วย หวัดดีครับ ไหนครับหรือยัง ครับยัง อุ้ย ลีลาครับ ไม่มีรางวัลก็อย่างนี้แหละครับ อ้าว ครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับ ครับ เสียงด้วย ขอเสียงด้วย ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ